มา สวัสดีครับพี่น้องป่องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ บ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องบ๋อมบ่าวภูไทเด้อพี่น้องเด้อ นะอยู่ง่ายกินง่ายคือเก่าพี่น้องเมนู มื้อนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวแต่เอาเส้นมาม่าพี่น้องอืม ฮ้อนฮ้อน อืมหมักพริกตอนหมักพริกพี่ มา บ่เว้าหลายพี่น้อง ชิมเบิ่งน้ำมันสักกันเนาะ ปรุงมาแต่ร้านนี่ สีสันเป็นตะเผ็ดได้พี่น้องก็ว่า มักเผ็ด <coughs> อืม อืม เอากัน เพราะว่ามันห่อนแห้ง อ่ะลุยพี่น้อง อืม อืม พริก อืม อืมชื่นใจฮะ ขาดบ่ได้พี่น้อง จำขาดแล้วมันสิแสบท้องล้วน ยามมื้อแลง อืม อืมมามา อืม ห่อพริกเขานำ จัดพี่ให้น้องกันเด้อคำนี้เด้อ ห่อพริก นี่ก็พริกคือกัน พูดนะ อืม แซ่บขนาด อากาศครึมๆมื้อนี้ ไปขึ้นหาก๋วยเตี๋ยว ทางบ้านไงเนาะ ถ้าว่ากรุงเทพมันบ่มีได้พริกจี แม่นอยู่วะ ลงมาบ้านได้จังได้กิน อืม อืมหอน หอนทั้งเผ็ด เพราะว่าเผ็ดไข่มันซวง แต่ว่ามัก มักอยู่แล้วเผ็ดๆนะอืมสดเลยตอนพริก อืม หอนแห้งเผ็ดแห้งพี่น้องเลย อืม สูตรอีกจะคำสองคำก่อน แล้วก็ลาพี่น้องคลิปมันสิยาว อืม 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 เอา พอๆครับคลิปบ๋อมบ่าวภูไทกับการกินก๋วยเตี๋ยว ของนครพนมพี่น้องอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไท <coughs> ให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ